ธาตุลม มิถุน ตุล กุม คนเกิดวันอังคารและชาวเลือดกรุ๊ปบีกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรอ่ะขอดูพลังงานหน่อยเริ่มต้นจากการงานกันก่อนนะคะ การงานโอ้โห การงานต้องบอกว่าใครที่คิดจะทำธุรกิจนะทำอะไรที่บ้านอยากมีกิจการเป็นของตัวเองกรกฎาอาจจะได้เริ่มต้นเออนะอาจจะได้เริ่มต้นอาจจะได้เริ่มทำอะไรบางอย่างและดูเป็นทิศทางที่ดีแฮปปี้มีความสุขด้วยนะส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วต้องบอกเลยเออเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรมันมันเหมือนกับว่ามันมันชิลๆมันสบายๆมันมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาทำอะไรก็พูดจาคุยลูกหลานบริวารลูกน้องนะ รุ่นพี่รุ่นน้องคนในครอบครัวอะไรต่างๆมันส่งเสริมกันดีทำให้การงานประสบความสำเร็จดีนะส่วนคนที่ทำงานประจำงานออฟฟิศอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเอ่อการงานนะค่อนข้างดีนะความสัมพันธ์ดีนะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานดีๆสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือทำให้การงานประสบความสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่เดือนกรกฎาคมมันเหมือนหยิบจับทำอะไรในเรื่องของการงานดูมันราบรื่นเออราบรื่นนะโอเคต่อมาในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะเงินเป็นอย่างไรการเงิน การเงินต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเนาะในเรื่องของการเงินนะชาวธาตุลมเนาะเออบางคนมีหนี้มีสินบางทีชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในเดือนกรกฎาคมดูเหมือนจะมีมือมายื่นมาช่วยเหลือคุณเออนะดูเหมือนจะมีคนมาช่วยเหลือคุณทางการเงินนะหากคุณติดขัดปัญหาอะไรนะขอให้รู้ไว้ว่ามันมีทางออกทางแก้และคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวการเงินคุณจะมีคนช่วยเหลือแต่ขอให้ช่วยตัวเองก่อนนะให้ช่วยตัวเองให้เต็มที่นะ ให้ช่วยตัวเองให้เต็มที่ให้ช่วยเหลือตัวเองให้ให้เต็มศักยภาพนะคะยิ่งคุณช่วยตัวเองเต็มที่นะและทำหน้าที่ของตัวเองดีมันจะส่งผลให้มีคนเห็นเห็นความพยายามเห็นความสามารถเห็นความ มุมานะของคุณแล้วก็จะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณหรือใครไปหรือตัวคุณไปขอความช่วยเหลือใครก็มีโอกาสที่เขาจะเห็นใจแล้วช่วยเหลือได้การเงินต้องบอกว่าจะมีทางออกทางแก้นะคะหากมีติดติดขัดขัดแต่ถ้าเกิดว่าดีอยู่แล้วนะคะมันอาจจะเป็น step ที่คุณอาจจะทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งแน่นอนว่าบางทีถ้าเกิดคุณเครียดเกินไปมันอาจจะคิดไม่ออกแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำใจให้สบายทำหน้าที่ของตัวเองไปนะทำปัจจุบันให้ดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเดี๋ยวมันจะมีปิ๊งแวบมีไอเดียดีๆหรือมีคนมาหยิบยื่นนำเสนอเอ่อหรือว่าให้ข้อเสนอแนะอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินกับคุณและทำให้คุณมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นคล่องตัวขึ้นนั่นเอง นะสุดท้ายค่ะในเรื่องของความรักเป็นอย่างไร ความรักนะคนโสด ระวังให้ดี <laughs> คนโสด เสน่ห์ของคุณจะมาออร่าของคุณจะเกิดนะเสน่ห์มีโอกาสว่าจะมีคนมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบในตัวคุณแต่ต้องระวังให้ดีเพราะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่แพรวๆก็ได้นะอย่ารีบร้อนอย่ารีบให้ใจเข้าไปเต็มๆดูๆไปก่อนนะแต่จะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างจะมีคนมารู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะหรือคุณอาจจะไปหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวใครบางคนนะคะให้ใช้เวลาไปเรื่อยๆให้ดูให้ดีว่าเป็นความรักหรือเป็นความหลงค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีต่อความสัมพันธ์ของคุณส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคนโสดเลยนะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆจะมีคนเผลอๆจะมีคนใหม่ๆเข้ามา สนใจหรือว่ารู้สึกมีเสน่ห์ดึงดูดกับคุณเพิ่มมากขึ้นนะขอแค่คุณอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนคุณมีสิทธิ์เลือกอะเลือกได้นะสวยเลือกได้สวยหล่อเลือกได้เพราะฉะนั้นค่อยๆดูไปนะความสัมพันธ์มันจะได้ คุณจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณเนาะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้แฟนหรือตัวคุณจะมีเสน่ห์มากจะมีการหึงหวงกันมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วเติมความหวานให้กันดีๆเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วจะมีคนอยากจะมาแทนที่เราได้นะเออนะเออว่านั้นแล้วเติมความหวานกันดีๆช่วงนี้เสน่ห์มีก็เอ่อเอ่อรักนะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเยอะๆ <laughs> นะเติมความหวานกันเยอะๆแล้วกันนะอ่าสรุปอีกทีนี่คือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะแล้วก็คนที่เกิดในวันอังคารหรือคนเลือดกรุ๊ปบีกรกฎาคมนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์มีออร่ามาชีวิตกำลังจะเจอสิ่งที่ดีกว่าแล้วก็แฮปปี้กว่าเดิมเออ สุดท้ายแล้วเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์และคนที่เลือดกรุ๊ปโออ่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรสับสดๆกันเลยอ่ะขอเริ่มต้น จากเรื่องการงานก่อนชาวธาตุไฟนะชาวธาตุไฟโอ้โหการงานเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคืออะไรชาวธาตุไฟพิมพ์มาสิเป้าหมายในชีวิตคืออะไรในเรื่องของการงานอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมอยากมีเงินล้านใช่ไหมอยากเติบโตใช่ไหมอยากทำอะไรอยากได้อะไรดูจากพลังงานต้องบอกเลยเป็นยังไงสำเร็จเออ สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูคนเกิดเสาร์อาทิตย์และคนที่เลือดกรุ๊ปโอสิ่งที่คุณอยากได้ในเรื่องของการเงินนะ ประสบความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมเออมีโอกาสที่จะทำได้เออมีโอกาสที่จะทำได้อะไรที่ตั้งเป้าหมายไว้มันทำได้ในเดือนกรกฎาเออนะบางทีเดือนอื่นเฉียดฉิวเฉียดฉิวเฉียดฉิวบางคนตั้งเป้าหมายตั้งโกไว้นะ ไม่ได้สักทีเดือนกรกฎาคมนี้ได้เออนะต่อมาในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะการเงินเป็นอย่างไรการเงินโอ้โห ช่องทางทำมาหากินจะเยอะนะช่องทางทำมาหากินจะเยอะเงินไหลเข้าทุกช่องทางเออนะการเงินจะมีโอกาสที่จะหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้ามาทุกช่องทางคุณอาจจะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งหน้ายิ่งคุณทำงานมากกว่าหนึ่งด้านหรือว่ามีมีทำงานประจำด้วยมีธุรกิจส่วนตัวด้วยมีหลายๆช่องทางเข้าไว้ต้องบอกเงินเงินไหลหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้ามาหาคุณทุกช่องทางในกรกฎาคมเออนะมีโอกาสดีๆมากๆเลยนะสุดท้ายในเรื่องของความรัก ความรักชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรความรักโอ้โห หนุ่มสาวเจ้าเสน่ห์อยู่ที่นี่นี่เองนะไหนขอดูมือหนุ่มสาวเจ้าเสน่ห์หน่อยชาวเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดเสาร์อาทิตย์และเลือดกรุ๊ปโอนะคนโสด คนโสดต้องบอกเลยเสน่ห์แพรวพราวอุ้ยขนลุกนะพูดไปขนลุกไปนะเสน่ห์แพรวพราวนะคุณจะรู้สึกเลยว่าตัวเองทำไมดูสวยขึ้นทำไมดูหล่อขึ้นทำไมดูดีขึ้นนะ รู้สึกว่ามีคนมองเพราะเสน่ห์จะมาออร่าจะเกิดจะทำให้มีแต่คนเข้าหาจะมีคนมาชอบจะมีคนเข้ามาบุกเข้าจีบคุณหรือว่าเข้าหาคุณเยอะมากในเดือนกรกฎาคมนะ ส่วนในเรื่องของคนที่สถานะไม่ชัดเจนเช่นเดียวกันกับคนโสดเสน่ห์จะมาออร่าจะเกิดมันจะทำให้คนที่คุณคุยกับคุณแล้วไม่ให้สถานะคุณสักทีเนี่ยจะต้องกระวนกระวายใจเออจะต้องกระวนกระวายใจแล้วเพราะว่าจะต้อง take action อะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้คุณกับเขาได้ชัดเจนกันแล้วเพราะเสน่ห์คุณจะมาแรงช่วงเวลานี้จนทำให้เขาต้องรีบ action อะไรบางอย่างเออนะอาจจะมีการเปิดตัวหรือมีการทำยืนยันในเรื่องของสถานะกันในช่วงเวลานี้ก็ได้เออส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เสน่ห์แรงเช่นเดียวกันนะเสน่ห์แรงเช่นเดียวกันออร่ามีเสน่ห์มีทำให้เขานะคู่ของคุณอาจจะรู้สึกร้อนวูบวาบนะเออจะรู้สึกหึงรู้สึกหวงรู้สึกห่วงเป็นพิเศษนะเพราะรู้สึกว่าเดินไปทางไหนก็ดูมีแต่คนมองคุณเออนะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าโอ๊ย กังวลใจมีความหวงมีความห่วงมีความหึงเหลือเกินในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นเติมความหวานกันหน่อยนะเออบอกเขาว่ารักนะคะคนดีนะเขาจะได้รู้ว่ายังมีกันและกันอยู่เออนะสรุปอีกทีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์วันอาทิตย์และเลือดกรุ๊ป โอ้ นะคะต้องบอกว่า ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะชีวิตโดดเด่นได้เป็นดังเป้าหมายมีโอกาสที่จะสมหวังทั้งเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักชีวิตปังปุริเย่วัตนาเบเอโกะ นะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะชาวธาตุไฟนะสำเร็จทั้งการงานเป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นไปดังใจการเงินหลั่งไหลทุกช่องทางส่วนความรักต้องบอกเลยว่ามีแต่คนรุมจีบเออ